ไก่ตัน V4 เผ่าไซบอร์กในราคาไม่ถึงร้อยซื้อจากร้าน Kaitun-zone อันนี้เลยทุกคน กล่องสุ่มเผ่า V4 โอกาสได้เผ่าใหม่มากถึง 40% กดซื้อสินค้าเลย ราคา 99 เครดิตเท่านั้น จะได้รหัสมาเลยไม่ต้องรอ ไปรีวิวรหัสไก่ตันกัน ได้เผ่าตื่น V4 เลยนะทุกคน เผ่าไซบอร์กด้วยแปลงร่างเลย มีผลโมจิตื่นดาบคู่โอเด้งด้วยนะ ใครอยากซื้อตามเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ได้รหัสแน่นอน เอย yo what's up bro ก็ขอกราบตีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม WLK WhiteLight Kung กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเอารหัสที่โคตรกากแบบกากสุดๆนะครับผมประมาณเลเวล 25 เข้าไปในเซิร์ฟปกตินะครับผมว่าเราจะโดนฆ่ากันกี่รอบนะ ปกติผมใช้รหัสหลักแล้วก็ไป ทำอย่างนี้กับคนนะครับผมแบบนี้ครับผมก็มันก็อาจจะดูแบบ เฮ้ยน่าเบื่อเกินไปนะครั้งนี้ผมจะเอารหัสกากที่โคตรกากนะผมที่แบบโดนตีทีเดียวกูก็ตายนะครับผมเข้าไปในโลกหลักนะ แล้วก็จะดูกันว่าเราจะตายกันกี่รอบนะครับผม แต่ก่อนเราจะไปทำอย่างนั้นกันผมขอสุ่มผลปีศาจเพื่อทำให้คลิปนี้มันยาวขึ้นดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าตังค์กูยิ่งน้อย ยิ่งน้อยขึ้นไปทุกทีทุกที เออ เฮ้ย ได้ผลยางอะตึงดืดตึงดืดอะผมยางผมมียังวะ ผลยางผลยางผลยางมีแล้วเหรอเอ้ยไหนๆก็มีแล้วกูขอกินหน่อยแล้วกัน กินแม่งยำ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 ไหนดูดิว่าผมมีถึง skill อะไร Oh my god this is so cool นะ this so cool เอ้ย this so cool นะ this so cool โอ้โอ้เอฟเฟกต์ดี โอ้โอ้ใช้ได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 ้เลยใช้ได้เลย ถือว่าเด็ดใช้ได้เลย แล้วถ้าเกิดเสิร์ฟฮาคิมันจะเป็นยังไงวะสรุปกูมารีวิวผลยาใช่ไหมไอ้บ้าวันนี้นะผมสงสัยจริงๆเป็นอย่างนี้เนาะแล้วถ้าเกิด โอ้ oh my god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  this so cool นะ this so cool yeah boy so cool โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่านะครับผมว่ารหัสรองผมมันจะเป็นยังไงนะแบบรหัสรองกูเยอะจริงๆอะเอาจริงปะ
เดินทางข้ามเวลา
ท่านผู้ชมกูหารหัสรองน้อยสุดได้แค่เนี้ย400อ่ะผมหาได้แค่นี้จริงๆว่ะอันนี้เป็น อะไรสักอย่างนะผมหาได้แค่นี้จริงๆเนาะก็ตามนั้นแหละก็ขอประมาณนี้แล้วกัน ก็เป็นผลน้ำแข็งขอไปสุ่มผลหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อความหล่อเท่ในตัวเราเนาะแล้วคือแม่งก็ไม่มีฮาคิสังเกตแล้วกูจะหาคนเจอไหมเนี่ยปะโท ไอ้บ้า อย่างนี้ก็หาคนไม่เจอดิครับ ผมจะเชื่อคนไหมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับโอเคมาถึงที่สุ่มผลปีศาจแล้วประตูแชงกูก็เปิดไว้ด้วยเนี่ยรหัสนี้นี่รหัสรองกูจริงใช่ไหมเนี่ยนี่รหัสรองกูจริงใช่ไหมเอาสวัสดีครับ ที่เขามีฮาคิด้วยอ่ะเขาแบบน่าจะแบบ หล่อเท่น่าดูเลยอ่ะ สวัสดีครับเขามีกระบองเอเนลด้วยว่ะเขาน่าจะแบบเวลเยอะน่าดูเลยอะครับท่านผู้ชมเนาะเขาแบบน่าจะเวลเยอะน่าดูเลย อันนี้ดาบเซเบอร์ที่ผมได้มาใช่ไหม เด็ดเด็ดสวัสดีครับ มันว่าเขาจะไม่สนใจผมเลยนะเสียใจจังเลย นั่นแหละวะน่ะ โอ้ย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  โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย โอ้ my god นี่กูเปิดมากูก็ตายแล้วเหรอเนี่ยเราทำหาคนกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมไป let's go เมื่อกี้เราโดนฆ่าไปหนึ่งนะถือว่าสุดยอดมากเลยนะกูยังไม่ทำอะไรเขาเลยกูก็โดนฆ่านะเมื่อกี้จะใส่เดียวกับเขาอยู่นะครับผมแต่รู้ตัวอีกที mastery กูมีน้อยชิบหายเลย ไอ้บ้าเอ้ยไหนดูซิตรงนี้มีหรือเปล่า สวัสดีครับคุณเลเล่ผมต้องการซื้อของหน่อยอะพี่ ถ้าเกิดมีหมดแล้วทำอะไร เฮ้ยคน เหมือนเขาจะเล่นในมือถือด้วยนะ เราจะไม่กวนเขานะครับผมเพราะเขาก็น่าจะฆ่าเราไม่ได้เหมือนกันเพราะเขาไม่น่ามีฮาคิใช่แล้วครับผม แล้วเขาเป็นผลไฟด้วยโอ้ my god แล้วก็เป็นผลน้ำแข็งโอ้ my god เดียโซคูนะ เขาฟันแบบสุดยอดเลยปล่อยเขาฟาร์มไปนะครับผมเราจะไม่รังแกคนฟาร์มเนาะ โอเค ก้อนไหนมันดูมีคนวะนอกจากเกาะลิงอ่ะ ก้อนไหนมันดูมีคนนอกจากเกาะลิง เรือกูก็ไม่ได้ว่าเรือเร็วๆนะเว้ยแม่งเรืออย่างช้าเลยอ่ะคือแบบช้าแบบช้ามากๆอ่ะท่านผู้ชมเว้ย ไม่ต้องเกรียนคนแล้วปะโถ ฆ่ากอริลล่าดีกว่า กอริลล่าจ๋าขอฆ่าหน่อยได้บ้างเหรอ นี่ กอริลล่าจ๋าขอฆ่าหน่อยได้จ๊ะ ทำอะไรวะน่ะ โอ้โห มันสุดยอดไปเลยว่ะ นี่สินะการสู้กันของสุดยอด โอเคอะไรของพวกมันก็ไม่รู้ก็ไม่เกี่ยวแล้วกันนะไปดีกว่า มาตาลีก็มีแค่นี้จะไปบอกใครเขาได้ว่า skill เดียวเนี่ยค่อยๆสแปมเหรอแม่งสแปมทีเขารีเลือดเสร็จแล้วไอ้บ้า ไปดีกว่า พี่คิดว่าพี่ตามทันเหรอ คิดว่าพี่ตามทันเหรอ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  คิดว่าพี่ตามทันเหรอ ฮะพี่ตามไม่ทันหรอกเดี๋ยวพี่ก็จมน้ำตายแล้วเดี๋ยวพี่ก็จมน้ำตายแล้วโบรตามไม่ทันหรอกนะโบร เรียบร้อยครับผมจมน้ำตายเป็นที่เรียบร้อยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมเนี่ยครับอย่ารังแกคนอื่นนะครับผมถ้าเกิดคุณยังมี stamina ยังไม่มากพอขอบคุณครับ สวยนะครับผม ไปบอสเกิดว่ะท่านผู้ชมบอสเกิดนะบอสเกิดนะคือบอสเกิดเนาะ บอสเกิดแล้วก็ขอเล่นมันหน่อยขอเล่นมันหน่อย ถ้าเกิดบอสเกิดก็ขอเล่นหน่อยนะครับ โอ้โห เฮ้ยทำไมกูตีแรงจังอ๋อกูเล่นสายฝน อ๋อกูเล่นสายฝนใช่ปะกูเล่นสายฝนโอ้โหผล700ไม่แรงก็ให้มันรู้ไปเนาะไอ้เหี้ย ผล700ไม่แรงก็ให้มันรู้ไปเนาะ เดี๋ยวขออัพ stat ไหนให้แบบมี stamina นิดนึงโอเค โอเคโอเค ไปไหนกันต่อดี สรุปนี่กูจะมาฟาร์มหรือว่ากูจะมาทำอะไรกับบนโลกใบนี้วะเนี่ย มี2 mastery คุณท่านผู้ชมคิดว่าพอไหม พอจะใช้ตืบไอ้คนเมื่อกี้ไหม ผมว่าไม่น่าพอว่ะ เสียงคนนี้อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะกับบนโลกใบนี้ไม่น่ากลัวเหลือเกิน เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้ไม่เคยเห็นจริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ อะไรวะน่ะ เจอสิ่งแปลกๆกับเจอสิ่งนี้นี่ชื่อคลิป เมื่อผมมาเกรียนคนแต่ผมกลับเจอสิ่งนี้ไงชื่อคลิปก็เท่ปะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสรุปแล้วก็ตายไปหนึ่งเอาจริงแล้วน่าจะตายเยอะแหละปะโถ ก็สำหรับใครนะผมที่ชอบกดไลค์ชอบกด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เวลาคุณคนนี้ด้วยเลยนะผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไลฟ์ฝากติดตามชมกันด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ see you next game bye จ้า bye จ้า bye ครับผมไปแล้วนะครับ